หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวยค่ะ เที่ยวเมืองไทยวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ สุด Amazing เหมาะกับสาย adventure มากๆนะคะ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนี่เอง ที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีค่ะ เปิดทริปด้วยเส้นทางท่องเที่ยวสุดตื่นเต้น อุโมงค์เหมืองแร่ดร.ผลกลีบบัว อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ในอดีตที่นี่เคยเป็นเหมืองแร่เก่า ชาวบ้านร่วมกันพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาผจญภัยท่ามกลางธรรมชาติ ผ่านเส้นทางในอุโมงค์ที่มีความลึกลับซับซ้อน มีน้ำไหลเหมือนลำธารตลอดทาง และมีหินงอกหินย้อยที่ก่อตัวขึ้นอย่างงดงาม จนได้รับฉายาอุโมงค์สามมิติค่ะ
ก็มันมีเหมือนที่ผมบอกมันมี3มิติคือมีป่าที่ไม่เหมือนกันที่พี่รอดมา แล้วก็มิติที่3คือเข้าไปในถ้ำนี่ครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นเหมือน3มิติยาวลึกเข้าไปเงี้ยพี่จะเป็นภาพเหมือนภาพ3มิติที่เราดูครับในอุโมงค์เนี่ยครับแล้วก็ลูกนี้ลูกสุดท้ายคือ2 กิโลเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับไปกัน มาที่นี่ก็ขอให้ติดต่อเจ้าหน้าที่มาดีกว่าครับข้างในนี้มันอุโมงค์มันเชื่อมกันหมด11ลูกครับพี่เพราะแต่เข้ามากลัวเราจะหลงกลัวมีอันตรายด้วยครับให้มีคนพามาดีกว่าพี่ ดีกว่าเราได้ปลอดภัยด้วยครับ
มาวัดใจความกล้าท้าความเสียวต่อกันที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกาญนะคะ สกายวอล์กท่าน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี สกายวอล์กกระจกใสแจ๋วริมแม่น้ำแควบนความสูง 12 เมตร เท่ากับตึก 4 ชั้น ทอดยาวขนานไปกับแม่น้ำแควใหญ่ 150 เมตร ปลายทางเป็นจุดชมความ unseen ของแม่น้ำสองสี ที่แม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำแม่กลอง สวยงามมากๆค่ะ
พอขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มมาก ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็อยากจะให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสกายวอล์กนะคะ ก็สวยงามนะคะ มาชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ บรรยากาศก็ดีมากค่ะ
หากมาเที่ยวเมืองกาญแล้วอยากซึมซับบรรยากาศเมืองกาญในอดีต ต้องแวะที่สิทธิสัง คาเฟ่สุดวินเทจ ในเมืองเก่าปากแพรก เป็นอาคารสไตล์โคโลเนียนอายุกว่า 100 ปี ตกแต่งร้านด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ และได้มีการอนุรักษ์ความสวยงามของสถาปัตยกรรมจากอดีตไว้มากมายนะคะ มีบริการทั้งโซนร้านกาแฟและโซนที่พัก ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันได้อย่างชิลๆเลยค่ะ นอกจากความ unseen ของธรรมชาติยังมีความ unseen ของวิถีชีวิตชุมชนที่ไม่ควรพลาดที่นี่เลยนะคะ หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญมีประเพณีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่น่าสนใจค่ะ ถ้าใครอยากมาสัมผัสวิถีชาวมอญแนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะจะได้ตักบาตรแบบชาวมอญทำสปากับเด็กๆ ชมการร่อนแร่อาชีพเก่าแก่ และอุดหนุนสินค้าของชาวบ้าน ช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนกันค่ะ
สวัสดีค่ะเมืองระอาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดมอญบ้านห้วยน้ำใสค่ะ กิจกรรมไฮไลท์ของตลาดเราในช่วงเช้านะคะ จะเป็นกิจกรรมการใส่บาตรค่ะ หรือเราเรียกเป็นภาษามอญว่าจูดเปอร์ปาร์ตค่ะ กิจกรรมเริ่มต้นในเวลา 7 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาค่ะ ในขบวนนะคะจะมีพระสงฆ์เดินทางมารับบาตรจากญาติโยมและนักท่องเที่ยวค่ะ ในขบวนใส่บาตรนะคะ ก็จะมีหญิงสาวชาวมอญเขาก็จะมีแบกคนโท ในคนโทก็จะมีอาหารมีน้ำเพื่อที่จะนำไปใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์ค่ะ ต่อท้ายในขบวนก็จะมีเด็กๆ แต่งชุดชาวมอญนะคะ เป็นนางฟ้าตัวเล็กๆของเราถ่ายรูปได้สวยๆ เดินตามกันไปได้ค่ะ ในขบวนเดียวกันเลยค่ะ
พวกหนูยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ออกไปผจญภัยกันต่อที่พิกัดลับของจังหวัดราชบุรี ถ้ำเขาทะลุ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ unseen ของสายลุย แต่ไม่ใช่สายลุยก็ไปได้ค่ะ เพราะว่าตลอดเส้นทางสามารถเดินเท้าขึ้นไปได้ บางช่วงเป็นเขาสูงชัน ก็จะมีเชือกให้ไต่ขึ้นไปเพื่อความปลอดภัย เมื่อถึงด้านบนจะพบกับโถงถ้ำเล็กๆ มีโพรงสองโพรงเป็นจุดเด่น แม้ว่าจะเหนื่อยนะคะ แต่รับรองว่าจะได้เห็นภาพของเขาทะลุมิติที่สวยงามมาก เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม แล้วไปพิชิตกันให้ได้นะคะ
ตอนขึ้นมาเนี่ยห้ามมองขึ้นนะมองเฉพาะเท่าที่เราปีนอย่างเดียว มันไม่มีขั้นแล้วก็ต้องดึงตัวเองจากเชือกด้านข้างอย่างเดียวค่ะ ก็วิวสวยดีนะ ไม่เคยเห็นวิวแบบนี้มาก่อนครั้งแรกเลยที่มาที่นี่สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นสาย adventure นะคะ สามารถแวะมาที่นี่ได้ถ้ำเขาทะลุมิติ จังหวัดราชบุรีค่ะ รับรองประทับใจแน่นอน
มาเที่ยวราชบุรีทั้งทีต้องไปเที่ยวชมสมบัติทางวัฒนธรรมไทย วัดขนอนหนังใหญ่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นการแสดงชั้นสูง ที่รวมศิลปะที่ทรงคุณค่าหลายแขนง ภายในวัดมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงนิทรรศการหนังใหญ่ เรียนรู้ประวัติความเป็นมา และกรรมวิธีการแกะสลักตัวหนังใหญ่ ไฮไลท์ของที่นี่ทุกวันเสาร์จะมีการแสดงหนังใหญ่ณโรงมหรสพให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจ ถือว่าปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วนะคะ ร่วมกันอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยกันค่ะ
ออกมาเที่ยวเมืองไทย เปิดมุมมองใหม่ ๆ ไปที่ใหม่ ๆ แล้วคุณจะพบกับความ Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย